เมื่อเราอายุเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยผมมันก็ตามวัยตามธรรมชาติมันก็มีร่วงมีอะไรมากขึ้นเราก็อยากจะมีบุคลิกภาพที่ดีก็เลยอยากมา
ปลูกผมถาวรก็คิดอยู่ เพราะว่าอยากจะทำถ้ามันไม่เจ็บตัวเกินไปไม่แพงเกินไปและที่สำคัญปลอดภัยนะครับก็อยากทำเพราะว่าจริงๆก็เคยหาหมอกินยาอยู่แล้วมาก่อน แต่ก็มันก็ดีขึ้นแล้วมันก็หายไปอีก
ก็คิดไงกับการปลูกผมถาวรจริงๆแล้วว่าก็ถามว่า เราก็กังวลในเรื่องของการปลูกผมถาวรคือเราได้ยินมาว่ามันจะได้ผลหรือเปล่าเรามองว่ามันเป็นเรื่องของกรรมพันธุ์เพราะอย่างคุณพ่อคุณแม่เราเนี่ยครับบางทีเรามี ในส่วนของฮอร์โมนหรือกรรมพันธุ์อยู่แล้วเราก็เลยคิดว่าทำไปก็อาจจะไม่ได้ผลนะครับแต่เราก็คิดว่า แล้วทำไมเราต้องไปเสียเงินยิบย่อยในการที่ไปซื้อยามาใช้เองหรือไปหาคุณหมอมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือผมเป็นคนที่ รักษาตัวเองแบบสุขภาพนะร่างกายเข้ายิมว่ายน้ำเด็กๆเป็นนักว่ายน้ำเยาวชนทีมชาติตอนนี้ก็ยังว่ายน้ำอยู่ยังไปแข่งเมืองนอกอยู่คือรักษาหุ่นให้ดีรักษาสุขภาพให้ดีอ่ะยัง ไม่ได้ยากเลยแต่รักษาให้ผมมันไม่ร่วงอ่ะมันยากกว่า ก็เลยว่า ร่างกายดีมีซิกแพคแต่ละหัวล้านก็จบอะครับ
จุดเปลี่ยนแปลงอย่างแรกเลยสิ่งที่สำคัญเลยที่พี่ตัดสินใจจะมาเปลี่ยนมาปลูกผมถาวรเพราะบริการที่ดีและพี่เห็นว่าที่นี่มันสะอาดสะอ้านแล้วก็หมอทุกคนดูรู้สึกเป็นกันเองมาก
ก่อนปลูกอะครับคือผมมันร่วงเยอะมากคือมันแทบจะล้านแล้วครับเราความมั่นใจมันก็หายไปหมดเลยครับก็เลยตัดสินใจว่าผมคงต้องปลูกแล้วล่ะเพราะว่าผมคงไม่อยากจะหัวล้าน
เหตุจูงใจก็คือเราก็อยากดูดีเนาะ <chuckles> เพราะเราดูรูปเก่าๆเราก็แบบเอ้ยทำไมเมื่อก่อน18ปีที่ผ่านมาเราดูดีดูใสดูเฟรชดูเด็กตลอดเวลาและด้วยบุคลิกร่างกายเงี้ยครับเราก็เลยอยากทำให้ความมั่นใจตรงนั้นมันกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ตอนแรกกังวลนิดหน่อยตอนแรกมีความกังวลบ้างว่าออกมามันจะเป็นยังไงต้องใช้ระยะเวลาพักฟื้นเป็นยังไงฝีมือคุณหมอเขาจะทำออกมาแล้วฝีมือดีไหมออกมาแล้วผลจะออกมาดีหรือเปล่าแต่เมื่อได้ทำเสร็จปุ๊บรู้สึกว่าดีมากและพอใจมากครับ
กังวลแค่ว่าปลอดภัยหรือเปล่าก็คือเช็คดูว่าปลอดภัยก็คือทำเลย
ใช้ชีวิตได้ปกติเลยหลังจากปลูกผมครับก็จะมีช่วงประมาณ 2-3 สัปดาห์แรก1เดือนแรกที่ล้างแผลทำความสะอาดอะไรมากหน่อยใช้เป็นผ้าโพกหัวไปครับก็คนรอบข้างก็เข้าใจว่าเราปลูกผม
วิตกกังวลไหมก็กลัวจะผิดหวัง <chuckles> แล้วก็กลัวจะไม่ได้ผลอีกเพราะว่าเราก็อยากดูดีคือเราก็ต้องดูแลตัวเองคืออย่างเมื่อก่อนที่ผมบอกว่าไปหาคุณหมอมาบ้างเงี้ยเราก็ต้องเช็คตัวเองก่อนเรื่องระเบียบวินัยแต่ผมคิดว่าถ้าเกิดจะทำครั้งนี้เราต้องดูแลตัวเองมากขึ้นเพราะเราอยากให้มันได้ผล
มีความสุขอะตื่นเช้ามาได้หวีผมทุกวันก็พอละชีวิตได้ใส่เยลใส่มูสมั่งแล้วมันรู้สึกว่าชีวิตมันสดชื่นนะครับตื่นมาจากคนหัวเกือบล้านหรือว่าล้านไปแล้วกับวันนี้มีผมให้หวีได้แบบหวีตั้งด้วยนะเนี่ย คือแบบมันกับเงินเท่านี้คือถ้าไม่เจ็บตัวแล้วปลอดภัยก็ลุยเลย
พอใจกับทุกๆคนรู้สึกถึงความเป็นกันเองรู้สึกถึงความสะอาดแล้วรู้สึกถึงความเป็น professional ของ คุณหมอที่นี่
ก็ รู้สึกดีครับก็เจ้าหน้าที่แล้วก็คุณหมอก็ดูแลเป็นอย่างดีแล้วก็ให้คำปรึกษาตลอดแล้วก็หลังจาก ที่ปลูกผมเสร็จแล้วก็คือไม่ได้ทอดทิ้งก็ ดูแลกันต่อเนื่องต่อไปเรื่อยๆครับ
ประทับใจครับเพราะว่าเราจะเป็นค่อนข้างคนที่ขี้กังวลเพราะว่าเราเนี่ยคือเราลองมาหลายอย่างแล้วเรากลัวมากกับความผิดหวังดังนั้นเวลาการที่เราจะปรึกษาหรือจะเดินเข้าไปหาเพื่อ ในส่วนของเม็ดเงินที่เสียไปครับเราอยากได้ความคุ้มค่าและความมั่นใจตรงนี้กลับมาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไว้ใจเขาแล้วก็ปรึกษาเขาเพราะว่าถามว่าเหตุผลที่เลือกของเกศาครับเราก็ คือเซียก็ดูมาหลายที่แล้วแล้วก็คือก็ชั่งใจอยู่นานบางที่คือระดับเลข6หลักด้วยซ้ำแต่ที่นั่นเลข5หลักแล้วติดแล้วเซียก็รู้สึกว่า มันก็นะก็ต้องดูแลตัวเองอะครับ
ก็ happy ดีจนวันนี้ผ่านมาปีหนึ่งแล้วก็ happy ดีครับดู happy ไหมอะ <laughs>